ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนทำสไลม์จากน้ำยานะคะ เป็นน้ำยาทางร้านค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีอันนี้เป็นกาวน้ำข้นนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลยแล้วก็จะเป็นน้ำยาทางร้านนะคะ แล้วก็มีกระปุกเก็บค่ะ แค่นี้นะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นกาวแล้วก็ใส่น้ำยาทางร้านลงไปนะคะ มันสามารถเป็นได้เลยค่ะ เราจะไม่ใส่อะไรเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ จะเหนียวเหนียว ก็คนก่อนนะคะ ใส่ลงไปประมาณ ช้อนหนึ่งนะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็ใส่ ตัวนี้นะคะจนมันเป็นกันเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะนี่ ค่ะก็สามารถเล่นได้นะคะ แต่ว่า มันจะติดมือนิดนึง นะคะจะติดมือนิดนึงเราจะออกมาเล่นให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เสียงจริงก็จะมีจ้าจ้านิดนึง กาแฟได้บาง ยืดได้ยาวอยู่แล้วนะคะ ค่ะโอเคบ๊ายบาย